สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการเจอกันระหว่าง Double K พอดีนะครับปะทะกับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับโอ้โหบอกเลยว่าเกมนี้เดือดจัดๆและเกมนี้บอกเลยว่าผมเนี่ยนะฮะไม่ใช้ม้าไม่ใช้เทรนด้วยนะครับตัวโกงแห่งยุคอันดับหนึ่งก็คือคนนี้เลยนะครับ MJR หนุ่มน้อยนะฮะแต้มอยู่ที่700 Conqueror นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าแต้มสูงมากเลยนะส่วนผมอันดับ58แต้มอยู่ที่363นะครับ การแข่งขันนี้จะเป็นยังไงดูเดือดขนาดไหนนะครับบอกเลยว่ามันแน่นอนไปชมกันเลยฮะ และนี่ครับผมเดี๋ยวจะกดให้ดูนะฮะ MJR หนุ่มน้อยนะครับเห็นไหมอยู่ข้างล่างนี้นะฮะอยู่ใกล้ผมเลย ซึ่งตอนเว็บ1กับเว็บที่2เนี่ยผมไม่ได้กดอัดเอาไว้นะมาอัดรอบที่3นะฮะ ก็จะเป็นการยอมแพ้ต่อเนื่องไปก่อนนะครับเพราะว่าเรา สู้เขาไม่ได้นะครับตัวหมากมันไม่ค่อยดีก็เลยปล่อยผ่านไปดีกว่านะ คือต้องบอกว่านอกจากจะมี MJR หนุ่มน้อยแล้วเนี่ยยังจะมีMJR นานานะครับคนนี้ก็อยู่แรงอันดับต้นๆของเซิร์ฟเวอร์เหมือนกันนะค่อนข้างเรียกได้ว่าตึงเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับผลประกอบการของเรานะ จะหล่อเท่ได้หรือเปล่า คือในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ ก็ ถ้าเราเจอคนที่เล่นหมากยอมแพ้เหมือนกันเนี่ยก็จะโชคดีไปนะครับแต่ถ้าหากว่าไปเจอคนที่ สู้เนี่ยนะครับแล้วลงหมากแบบเต็มกระดานเนี่ยโหผมบอกเลยนะว่าเจ็บหนักมากนะฮะเราอาจจะเสียเลือดได้แบบ คือ3ราวแรกเราอาจจะเสียเลือด70เหลือ74ได้เลยอะ คือปกติแล้วเนี่ย มาตรฐานก็คือถ้ายอมแพ้3ราวแรกเลือดเราจะเหลือประมาณ80ใช่ไหม แต่ว่า แพทใหม่เนี่ย รอบที่4เราสามารถเจอคนที่ขึ้นกระดาน เลเวล4แล้วก็ลงหมาก4ตัวได้นะครับแต่รอบนี้เราเจอแค่2ตัวก็โชคดีไปนะ แต่มันสามารถเจอหนักๆได้ถึง4ตัวนะครับแบบ4ตัว2ดาวอย่างเงี้ยโอ้โหโดนไปทีเลือดเหลือ70กว่าๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็โชคดีไปนะฮะเลือดลดมาเหลือ86ไม่ได้ต่ำมากอ่ะราวนี้เราเริ่มสู้แล้วครับผมเปิดด้วยนี่ก่อนเลยนะ
Flowers are cherry.
ซื้อพยายามซื้อให้หมดเลยนะครับแล้วก็อัพเวล5นะฮะสำหรับคนที่ยอมแพ้ต่อเนื่องนะ โอเค combo ของเราในช่วงแรกก็จะเป็นทางด้านของ Investor Carry 2 Bit นะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก
That's right. I'm a genius.
เอามาใช้ก่อนชั่วคราว
Gonna get my science on.
ไอเทม ชิ้นเนี้ยค่อนข้างเรียกได้ว่ามีผลต่อรูปเกมเยอะมากเลยนะไอเทมชิ้นที่2จริงๆมันมีผลทุกชิ้นนั่นแหละตั้งแต่ชิ้นแรกแล้ว แต่ชิ้นแรกเราอ่ะได้ไอเทมดีแต่ว่าตัวหมากเราอ่ะสู้ใครไม่ค่อยได้นะครับก็เลยเล่นหมากยอมแพ้ไปนะฮะ ของเรา ได้ลัมเบอร์2ดาวมา
Bench press 40 gold bars.
เอ้ยยอน
The sun
สวยครับ
shall vanquish darkness.
ผมซื้อแม็กไว้เดี๋ยวเผื่อขึ้น2ดาวได้
The sun
ลงยอนคู่กับอีกนิดนะ
shall vanquish darkness.
ลัมเบอร์แทนแม็กดีกว่ามันถึกอยู่ โอเคแล้วก็กรงเล็บให้ยอนเลยครับตัดเลือดให้ยอนนะฮะทอยให้อีกนิดนะครับใบให้อีกนิดนะฮะ อ่ะขายที่เหลือ ก็ แรกๆเนี่ยพยายามแบบซื้อหมากเอาไว้เยอะๆนะครับแล้วก็ดูว่า เราสามารถที่จะไปเล่น combo อะไรในช่วงต้นเกมได้บ้างนะครับจริงๆต้นเกมเนี่ยไม่ต้องเน้น combo มากก็ได้นะเน้นไปที่หมาก2ดาวมันก็เก่งแล้วนะครับ ก็ชนะไปได้ครับผม เฮ้ย กันเวทอ่ะ กันเวทเลยครับ ไกอาใส่ให้ยอน3ชิ้นนี้จะเป็น3ชิ้นที่ดีที่สุดนะครับ มีเฮเลน
Thank you.
สุภาพบุรุษที่ดีสุภาพบุรุษ
วอลไฮคิกซี่พยายามซื้อหมากมาหลายๆเผ่าไว้นะครับเผื่อเราสามารถโยกสายได้นะฮะ
ได้เวลาของบาวไฮแล้ว
คือตอนนี้เนี่ย
Look upon my might and despair.
ไอเทมของเราอะ เนี่ยมันจะเป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับยอนมากเลยนะฮะกรงเล็บแล้วก็ตัดเลือดแล้วไกอาเนี่ยนะครับคือเล่นกับยอนดีมากนะครับ
ที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
เราอาจจะไปเล่นเป็น carry ล้วนก็ได้นะฮะเพราะ carry ล้วนเนี่ยค่อนข้างเรียกว่าเก่งอยู่นะถ้าเรามีตัดเลือดอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยผมโดนฟลอเรนติโนแทงแล้วเนี่ยโหเรียบร้อยแตกเลย แรงจัดฟลอเรนติโนแรงจัด ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เล่นได้ชิวๆครับ คือผมซื้อพวกวอลไฮเอาไว้เผื่อเราไปเล่น carry ไงผมจะพยายามซื้อหมากเอาไว้ หลากหลายรูปแบบนะครับให้เราสามารถเล่นได้ คือพลิกแพลงได้ตลอดอ่ะ อีกนิด2ดาวละ ลอเรียลทูเลน จริงๆลอเรียลทูเลนน่าสนมากเลยนะ ลอเรียล2ดาวอ่ะ แต่ว่าของเราอ่ะ มาสายตีธรรมดาแล้วไม่บีทก็ carry อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะไม่เล่นนะ คือเจออันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์แล้วต้องแบบจริงจังหน่อยเล่นหมากตามไอเทมนะตานี้ ถามว่าลอเรียลทูเลนเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะแต่ ตานี้คือเรา item มันชงให้ยอนมากกว่านะครับก็ เล่นยอนดีกว่านะครับดูเด็กพลังงานเรามีแค่ทอยชิ้นเดียวนะฮะถ้าเราไปเล่นลอเรียลทูเลนเราก็อาจจะได้พลังงานเพิ่มแต่ item มันดีกับยอนมากๆเลยตอนนี้เนี่ยดูเด็กยอนผมซอยขี้แตกเลย ชนะ โอเคสวยครับ เมื่อกี้ถ้าไม่ได้ยอนเนี่ยแตกนะ แต่ว่ายอนยิงติดเผาเซนนะก็เลยทำให้ทางด้านของฟลอเรนติโนไม่ได้แทงนะครับ ฟินิก ราวนี้เดี๋ยวเราจะเล่น เราจะ ผมว่านะ ไปบีทก็ดีนะครับ ไปบีทเต็มกำลังเลยดีกว่า ตอนนี้ผมไม่ฝักใฝ่กับไอ้นี่แล้วนะ carry ล้วนแล้วนะ ผมจะไปบีทนะครับชัวร์ๆละ ตอนนี้ผมตั้งใจแล้วว่าจะไปบีท ยอนตึงมากโอ้ยโดนแทงว่ะไม่ไหววะโดนแทงแตกนะเนี่ยโดนแทงแตกนะเนี่ยฟอร์เรนเรียบร้อยฟอร์เรนยิงแรงมากซื้อฟินิกเอาไว้เลยฮะ
I'm crazy, like a fox.
อุ้ยนาคอสสวย
I can bench press 40 gold bars.
โอเค เมื่อกี้ผมยังไม่ได้กด reroll ไงมัวแต่โม้โอเคเราได้ทางด้านของนาคอสมาแล้วนะฮะผมบอกเลยว่า combo เนี้ย นาคอสแม่งโคตรสำคัญย้อนอีกหนึ่งครับ
How may I help you?
อัพเวลก่อนฮะ อัพได้ปะวะ อัพได้อีกทีหนึ่ง โอเค กิลเดอร์ผมว่าไม่ใช้ละนะครับเดี๋ยว ผมจะขายลัมเบอร์ทิ้งด้วยแล้วก็ไปบิดเต็มตัวเลย reroll หนึ่งทีปุ๊บคิวกอสโอเคสวย แล้วก็ซื้อดาซี่ไปด้วย
The door to another dimension opens now!
มา ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปบีทเต็มตัวแล้วนะครับจะเป็น combo บีทเซนนะฮะเชื่อมกับฟอร์เรน นาคอสเนี่ยเรียกได้ว่า ใครๆก็ไขว่คว้าหานาคอสนะครับคือแบบตัวมัน โคตรเก่งเลยอ่ะใครได้นาคอสไปเนี่ยอู้หูแล้วเพต้ามาสวยครับ โอเคผมได้ทั้งเพต้าและนาคอสมาแล้วฮะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถลง ถ้าเรามีอันนี้ผมว่าลงเพต้า ก่อนดีกว่านะครับตอนนี้เดี๋ยวเราให้เพต้าลงไปแทน มันจะได้ทางด้านของ3เมตรแต่เราจะไม่สามารถเชื่อมฟอร์เรนได้นะครับเพราะว่าเราลงไปแค่เพต้าตัวเดียวนะ แต่ผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเพราะว่าเรามีตัดเลือดของยอนอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางด้านของเพต้าเปิดเป่า นะแล้วก็ยอนยิงเป็น DPS damage ตัดเลือดจากยอนเอาไม่ใช่เพต้าตัดเลือดนะ โอ้เจอหนุ่มน้อยครับ เพต้าเปิดเป่าครับ เป่าขวา ยอนซอยอยู่ที่นาคอสครับ โอ้โห นาคอสยังได้ลำด้วยว่ะ นาคอสติดล็อกชิลด้วย โอเค สวยครับ คือ4เซนเอ้ยไม่ใช่4เซน4บีส2เซนเนี่ยมันก็ตึงอยู่แล้วนะฮะ แล้วยอนเราอะเรียกได้ว่าค่อนข้างโคตรถึกเลย มีไกอาชิ้นเดียวเนี่ยเอาอยู่เลยนะ คือเรียกได้ว่าเป็น3ชิ้นที่ค่อนข้างดีสำหรับยอนเลยนะครับ เป็นกรงเล็บไกอาแล้วก็ตัดเลือดนะฮะเคียวดีสุดแล้วในนี้นะครับ เคียวเนี่ยเดี๋ยวให้ใครดีอ่ะ อีกนิดไปก่อนแล้วกันนะ แต่จริงๆแล้วในอนาคตเนี่ยเคียวเนี่ยผมคิดไว้แล้วว่าจะให้ใครนะครับ
I can battle is life.
ขายทิ้งอะหลายคนชอบสงสัยนะว่าผมชอบซื้อหมากมาแล้วขายทิ้งทำไมนะครับ ก็มันเป็นทริคอย่างหนึ่งของผมแค่นั้น ยอน2อีกนิด2เนี่ยถือว่าหมากเราแข็งแล้ว หลักๆเราคือ2ตัวนี้เว้ยที่จะใช้ในการแบ่งนะครับ ส่วนตัวอื่นมีหน้าที่มาเพื่อให้ตายเท่านั้นเองโหแล้วเพต้าของเป่าอย่างสวยอะเฮ้ยอย่าโดนแทงนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยอนนิ่งอุ้ยโอ้โหอีกนิดช่วยเอาไว้ได้ทันโอ้โหเรียบร้อยไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยเป่าบรืดโอเคครับเหลือตัวเดียวไม่น่ายากฮะเก็บไปได้อย่างสวยงามโหแต่เมื่อกี้ยอนนี่ยืนนิ่งเลยนะโดนยอนฝั่งตรงข้ามนี่ซอยติดเซนส์รัวๆเลยโอเคฟินิกซ์ครับ2ดาวละอ่ะผมอยากขึ้นเวล8มากเลยนะตอนเนี้ยรอบที่13ผมขึ้นเลยแล้วกันผมจะได้ใส่สุดเลยฮะเอานาคอสลงได้เป็น2เซนคือราวที่13เนี่ยมันจะหารลงตัวนะถ้าหากว่าเราไม่ได้จนมากเนี่ยนะครับและประคองหมากได้นะครับคอมโบมีครบพร้อมที่จะลงเนี่ยผมว่าอัพไปเลยก็ดีนะเพราะเราจะได้มีโอกาสไปหาพวกหมาก4บาทเร็วกว่าคนอื่นเขาด้วยนะครับอย่างเกมนี้เนี่ยผมขึ้นเวล8เลยรอบที่13เพราะมันหาลงตัวแล้วการเงินเราอ่ะมันกำลังอยู่ตัวนะฮะพร้อมกับเรามีหมากที่จะลงในตอนเลเวล8แล้วมันค่อนข้างเก่งกว่าก็ลงเลยฮะเพต้ากับนาคอสโอ้โหลงไปทั้งทีเป่าอย่างนี้ Oh my god แล้วนาคอสผมโดดเข้าไปอยู่ข้างหลังครับโอ้โดนฟอร์เรนแทงคู่นะแต่ไม่เป็นไรฮะยอนยิงฟรีอยู่ครับจังหวะนี้ยิงไปสาวสาวสายเบ้าม่วงสาวไปสาวไปสวยนั่นแหละครับคือยอนยิงฟรีไงนาคอสเป็นแค่ตัวล่อโดดเข้าไปข้างหลังถ่วงเวลาเฉยแต่ damage หลักคือยอนนะฮะโอ้นาคอสอีกตัวครับแล้วเคสกดขนาดนี้ไม่ต้องเก็บตังค์แล้วมั้งพี่พอดีมันรวยไงเราเอาเคียวให้นาคอสนะครับและจังหวะที่นาคอสเนี่ยโดนลุมกระทืบอยู่ข้างบนนะครับและนาคอสจะติดเคียวเราจะสามารถลำได้1ครั้งนะอันนี้คือ
Magic pervades everything.
trick เล็กๆน้อยๆนะครับ สังเกตนะว่านาคอสเนี่ยไม่ใส่ไอเทมเลยนะฮะแต่โดดไปเนี่ย มันจะได้ตีฟรีสักพักหนึ่งนะครับถ้าไม่โดนเล็งเป้าอ่อนนะแล้วจังหวะที่มันโดนตีเนี่ย ในตอนที่โดนตีมานาจะเพิ่มติดเคียวแล้วเราได้ดำเห็นปะ เนี่ยสำหรับคนที่งบน้อยในเรื่องของพลังงานนะครับเอาเคียวมาชิ้นเดียวนะนาคอสได้ลำแน่นอน ถ้านาคอสไม่ได้โดนกระทืบจนตายก่อนนะ โอเคคิวกอดได้1ตัวตอนนี้นี่ผมควรจะต้องรีบเก็บตังค์แล้วนะครับเพราะว่าเราเงินน้อยมากนะฮะเงินเนี่ยควรจะเก็บให้ได้40เหรียญอยู่ตลอดเวลานะแต่ว่า พอดีเจอหมากเยอะมากก็เลยแบบกดยับเลย พยายามประคองเลือดให้อยู่บนๆเอาไว้นะครับเพราะว่าล่างๆเนี่ยแม่งเล่นโคตรยากเลยผมบอกเลยนะ ถ้าเลือดแบบเลือดน้อยอย่างเงี้ยแล้วช่วงท้ายเกมพลาด1ครั้งคือแตกเลย นะครับเสียทีนึงประมาณ20ได้อะเลือด20ยังไม่พอต่อ1รอบเลย สำหรับ ช่วงท้ายเกมนะ ได้อะไรครับ โอ้ก่อเกิดฮะ เดี๋ยวเราจะเอาก่อเกิดให้ เพต้าแล้วกัน อุ้ยเคส ไม่เอาแล้วผมเปลี่ยนละเดี๋ยวผมจะเอา ด้านของ เดี๋ยวนะ ให้เพต้าเนาะให้เพต้าเผื่อได้ตื่นขึ้นมาเป่าอีกสักรอบหนึ่ง ก็เกิดให้เพต้าแล้วก็เคียวให้นาคอสส่วนใบให้อีกนิดเพราะว่าอีกนิดใช้พลังงานน้อย แต่ผมก็อยากเอาเคียวให้เคสนะ เพราะว่าเคสเนี่ยถ้ามันมีเคียวมันก็ อย่างงี้ดีกว่านาคอสใส่เกาะเกิด พอนาคอสตายมันจะได้ตีฟรีอยู่ ถ้ามันเกิดใหม่มาฮะส่วนเคสถ้าติดเคียวเนี่ยเคสจะได้ ulti สัก1ครั้งนะครับ ก็ เทคนิคเดียวกันกับนาคอสใส่เคียวนะก็คือเนี่ยยังไงมันจะได้ skill แน่นอน1ที เห็นนะ เคสจะได้ ulti 1ครั้งแล้วก็ตีฟรีไป สวยๆข้างล่างนี่จะแตกแล้วนะฮะเลือดเหลือ5คือ อุ๊ยเพต้าล็อกเลยครับ ผมยังไม่ได้ reroll นะเมื่อกี้เอ้าได้ตัดเลือดมาอีกอันเหรอ ผมต้องการพลังงานมากกว่าว่ะเอาพลังงานนะ ถ้าตัดเลือดเรามีแล้ว โอ้นี่เลยครับเกาะนี้ครับของดีครับ เราต้องใช้เกาะนี้2ชิ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาทอยให้นาคอส เพต้าซื้อก่อน reroll ได้1ทีเฮ้ยบอดัมโอ้โห ไม่ได้เก็บตังค์สักทีล็อกเลยฮะ เดี๋ยวเราเอาเกาะอันนี้นะครับเอาทอยให้นาคอสก่อนแล้วก็เกาะอันนี้ให้เพต้านะครับ สวยครับ จังหวะนี้ฮะผมบอกเลยว่านาคอสเนี่ยโดดไปตีอีกประมาณที2ทีได้ลำเลยแล้วตัวของเคสเนี่ยมีเคียว เคสก็จะได้แปลงร่างด้วยนะครับ ส่วนยอนก็เหมือนเดิมตีฟรีอีสปอร์ตไป เนี่ยฮะ เพต้าเปิดลำเอ้ยไม่ใช่เพต้าเปิดเป่า นาคอสตีอีกสักนิดนึงได้ลำ นี่ลำอยู่ข้างหลังครับ และนาคอสนะฮะพลังงานเพิ่มรัวๆครับ ล็อกบอดัมไว้ก่อนเดี๋ยวลืม คืออันนี้เป็น trick สำหรับคนที่ mana น้อยนะก็เอาไอ้เกาะอันนั้นอะที่ essence อะมาเพิ่มพลังงานให้กับตัวที่อยู่รอบข้างได้แล้วก็ ตัวของเพต้าเองเนี่ยก็เปิดเป่าได้เลยนะครับ บอดัม reroll หนึ่งอู้เพต้า2สวยครับ
The sun
ยอนฮะซื้อมา
shall vanquish darkness.
เดี๋ยวผม ซื้อพวกแม็กพวกไฮเตะเอาไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว
I am the Ghost Walker.
เผื่อเราเจอดีแลกเนี่ยเราจะได้สามารถทำไอ้นี่ได้เลยเทคนิคขั้นสูง เราอยู่ตัวละหนุ่มน้อยเป็นไงบ้างโอ้โหหนุ่มน้อยเขาบังใครแล้วว่ะ เขาใช้เงินหมดตัวแล้วฮะเงินเหลือ1แล้วก็นาคอส2ดาวยอน2ดาว คือผมบอกเลยนะว่า อันเนี้ยถ้าใครที่อยู่แรงสูงเนี่ยน่าจะเข้าใจอยู่นะว่า บางคนเนี่ยต้องทุ่มหมดตัวตั้งแต่ราวที่18แล้วนะ18 19 17อย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าไม่ทุ่มเนี่ยคือมีโอกาสแตก8ได้เลยนะครับคนที่แบบเลือดน้อยๆในราวนะ มันต้องยื้อตัวเองให้ถึงรอบที่20ให้ได้นะครับโอ้โหเทนตัวนี้แม่งสับโคตรแรงเลย แต่ยอนผมยิงฟรีอยู่นะพี่และนาคอผมโดดไปลำอยู่ข้างหลังฮะอย่างนี้สบายครับ คือเล่นยอนเนี่ยสามารถตบไม้ด้วยนะครับเพราะว่าตีติดเซนนะฮะม้าดิดไม่ได้ครับ ลอยลำแล้วผมอะ รีโลครับ โอเคไม่ได้อะไรเลยอัพเวลฮะ เก็บตังค์อัพเวลอย่างเดียวเลยตอนนี้เราต้องพยายามเตรียมขึ้นเวล9แล้ว ผมยังหาไอ้ดีแลกไม่เจอเลยนะ หนุ่มน้อยเป็นยังไงบ้างหนุ่มน้อยมีม้า2ดาวก็
The door to another dimension
น่าจะชิวๆนะ
I am the Ghost Walker. I am the Ghost Walker.
โอ้โหแล้วเจอไง หนุ่มน้อยแล้วเจอพอดีแล้วเพต้าผมเป่าเข้าม้าครับ ม้าหินเซนด้วย อย่างชอบม้าหินเซนเหรอ ยอนผมยิงฟรีครับสวยฮะนาคอสลำครับได้ลำฮะเคสได้แปลงร่าง และเป่าตรงๆแบบนี้ไม่รอดแน่นอนนะครับเจ็บจุกๆ MJR หนุ่มน้อยยังไม่แตกว่ะ ยังฮึดอยู่ยังฮึดอยู่ คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งแล้วว่าผมค่อนข้างดวงดีด้วยนะครับเนื่องจากผมอะได้ไอเทม for ยอนมาตั้งแต่ต้นเกมเลยนะฮะ3ชิ้นที่ตรงที่สุดของยอนแล้วก็ ยอนผม2ดาวแล้วเนี่ยมันก็เลยแบบว่า นิดนึงอ่ะ ได้เฉิดฉายนิดนึง และเพต้า2ดาวด้วย แต่นาคอสเนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะว่าผมได้นาคอสตัวแรกมาไวมาก
Battle is life.
นะครับ แต่ผมยังไม่ได้นาคอส2ดาวเลยอ่ะ อ๋อเขายังไม่ได้ลงยอนนะเนี่ยทางด้านของหนุ่มน้อยเขาก็เลยยังไม่ติดเซนนะครับเขาเล่นไปที่6บิต แล้วก็2ฟอร์เล่น 1 ม้ามากกว่า
I am the Ghost Walker.
เขาใช้ม้าแบกนะ เดี๋ยวถ้าเขาขึ้นเวล9ได้เขาจะเอายอนลงได้แล้วก็น่าจะติดเผาเซนละทางด้านของหนุ่มน้อยนะแต่เลือดเขาเหลือ4ไงเขาจะไหวหรือเปล่า
Listen.
ไอเทมชิ้นนี้ผม
I am the Ghost Walker.
อะไรดีอ่ะ ตานี้นะผมตั้งใจไว้แล้วว่าผมจะไม่ใช้ม้าเทนนะครับตัวโกงแห่งยุค ไม่ใช่อะไรหรอกมันไม่ขึ้น <laughs> มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้น อ่ะ
Aim.
อัพเวลเลยครับขึ้นเวล9เลยฮะราวนี้เราขึ้นเวล9ได้หารลงตัว reroll ครับปึ๊บ รีไปเลยรีไปเลยไม่เจออะไรเลย
The universe.
ซื้อเทลมานิดนึงนะ
I will see my death.
เผื่อไม่รู้จะลงอะไรอ้าวนะเขา2 ดาวแล้วครับพี่
The universe unfolds around me.
น้องเอ้ยนี่แหละโอเคสวยครับ ใช้เทคนิคขั้นสูงเลยครับปึ๊บปั๊บปึ๊บ
Water is the
ซื้อหมากหนึ่งตัวกันข้างหลังแล้วก็เคสสลับเฮเลนปึ๊บ บอดัมเอา เฮเลนไว้ตรงนี้บอดัมไว้หลืบๆหน่อยอย่าให้ใครรู้ว่ากูมีบอดัม บอดัมแม่งเป็นพิษเป็นภัยตัดเลือดให้ นาคอสแล้วกันอ่ะ
Pervades everything.
โอเค เบต้าเป่าตรงกลางโดนโดนลูเมียกับเพต้าเขาครับแล้วนาคอสผมไม่ได้โดดเข้าไปแผงหลังแต่ว่าได้ลำอยู่ เคสไม่ได้แปลงร่างว่ะอุ้ยโคตรเจ็บ แต่ยอนผมยิงฟรีครับพี่น้องยอนยิงฟรีครับ คือโดนอิลูเมียตึ้มมาก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเรามีไกอายอนเราถึกมาก เก็บตังค์ก่อนครับเก็บตังค์พยายาม save เงินเอาไว้10 20 30นะ หนุ่มน้อยอ๋อหนุ่มน้อยจบละชีวิตของหนุ่มน้อยครับม้าชนม้าเสมออย่างนี้เรียบร้อยแตกพอดีเราตบเขาไว้เลือดเหลือ4ไงพอเขาเสมอปุ๊บลำบากเลยฮะ
Magic pervades everything.
อย่างที่บอกครับว่าท้ายเกมเนี่ยควรจะเหลือเลือดเอาไว้ให้สักหน่อยนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันมีโอกาสที่จะชนเสมอเยอะเฮ้ยออกมาใจเลยครับ นาคอผมเปิดลำแล้ว เอา เดี๋ยวนะ ผม
The Underworld's wrath.
I'll let my fist do the talking.
ซื้อหมากให้เต็มก่อนผมเอาตัดเลือดให้ เพต้าดีกว่าไหม ตัดเลือดให้เพต้าดีกว่าแล้วก็เอาใบให้อีกนิก เคสดีกว่า อีกนิดนี่ น่าจะเอามาแค่ให้มันพ่วงกับยอนเฉยๆนะครับแต่หลักๆแล้วผมว่าเคสเนี่ยมีโอกาสได้แปลงร่าง มากกว่าอีกนิดเวลามัน skill มัน stun อยู่แล้วไม่ต้องใช้ใบหรอก โอ้โหเคสกูไม่ได้แปลงไม่ได้ทำหายตายซะแล้ว แล้วมาเข้ามาถึงแล้วแต่นาคอผมลำอยู่อย่างนี้ล่วงดีครับ คือยอนเนี่ยถ้า ได้ยิงสู้กับม้ายอนชนะม้านะ ผมว่าผมจะซื้อไอ้นี่กักเอาไว้ว่าดีแลก ตัวของดีแลกนี่ น่าจะต้องมีใครหลายคนอยากได้อยู่ โอ้ยอนอีกแล้ว แล้วยอนมาคู่เทนครับ
The sun shall
ขายแม็ก ซื้อเทนไว้โอเค
Justice reigns supreme.
เจอเทนอีกตัว ฉี่ฮะนี่ครับ combo ผมครับก็คือคู่ระหว่างฉี่กับ นาคอสนะครับ เป็น combo เซนที่เชื่อมกัน ระหว่าง
Justice reigns supreme.
นาคอสกับฉี่แล้วก็ยอนกับฉี่นาคอสกับเพต้านะครับแล้วก็6บิต combo นี้จะไม่ใช้ม้าเทนนะครับ เดี๋ยวจะให้ฉี่เนี่ยมันจะเป็น combo ทำลายแผงหลังนะสำหรับ combo นี้ ฉี่กับนาคอสเนี่ยจะกระโดดเข้าแผงหลังเขาใช่ไหมนาคอสเปิดลำมัน จะยกทั้งฝั่งตรงข้ามและฉี่เนี่ยโดดเข้าไปก็จะยกฝั่งตรงข้ามด้วยเช่นกันนี่ครับ
Justice reigns supreme.
ฝั่งตรงข้ามเรียกว่าเด้งไม่หยุดฮะปึ๊บเด้งครับ กิ่งจะเด้ง นาคอสลำปึ๊บเด้ง ลำต่อเด้ง นะครับ ลำเด้ง เด้งโอ้โหม้าเรียกได้ว่า ขึ้นลงไม่หยุดเลยฮะ เป็น combo ทำลายแผงหลังนะสำหรับเซตนี้นะครับ นาคอสกับฉี่แต่ว่านาคอสเนี่ยต้องมีพลังงานระดับหนึ่งเพื่อให้นาคอสเปิดลำได้นะ ส่วนฉี่เนี่ยมีนิดหน่อยก็สามารถโดดไปลำได้ละโดดลำอะไรนะนาคอสโดดลำแต่ฉี่อะโดดไป skill นะครับมันไม่ได้ลำนะมันเด้งเฉยๆตอนนี้ผมได้เทน2ดาวมาแล้วแต่ว่าผมจะไม่ใช้เทนนะผมแค่ซื้อกักไว้เฉยๆนะครับ เนี่ยไอเกาะ essence เนี่ยชิ้นเดียวคือดีมากเลยนะ เราสามารถให้พลังได้ทั้งนาคอสยอนแล้วก็ฉี่นะครับ เปต้าเป่าสวยครับเป่าเข้ามาครับนาคอสได้ลำนะฉี่ได้ยกครับ ลูเมียตึมไม่เจ็บครับเพราะเรามีไก่อาฮะและนาคอสเกิดมาใหม่ครับตีต่อโอ้โหตาม pattern เป๊ะๆเรียบร้อยล่วงหนูปอน เหลือแค่ MJR นานา แล้วฮะ
Justice reigns supreme.
ผมบอกแล้วว่าคนนี้เก่งนะนานาเนี่ย น่าจะอยู่กิลมัจจุราชใช่ไหม
Let me do this. You'll just mess it up.
เดี๋ยวผมต้อง ซื้อดีแลกกักเอาไว้นะ reload หน่อยทีกึบกึบนี่ไงเจอพอดี เดี๋ยวขอดูหน่อย โอเคครับทางด้านของ
Justice reigns supreme.
MJR นานาเนี่ยเขายังไม่ได้ทำเทคนิคขั้นสูงนะเขายังหาดีแลกไม่เจอเราซื้อดีแลกกักไว้เลยยอน เฮ้ยสวยครับ ผมว่าตานี้เนี่ย
สุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
ผมต้องทำยอน 3ดาวแล้ว แต่เก็บตังค์ไว้หน่อยหนึ่งนะ ซื้อเทนกักไว้ด้วย ไม่ได้ซื้อกักหรอกเอาจริงๆก็ซื้อเอาไว้เผื่อได้ใช้นะครับเผื่อเราได้แหวน
ดีต้องมีปืนที่เยี่ยม
Justice reigns supreme.
ทางด้านของนานาก็ยังไม่ได้เทน2 ดาวนะซื้อเก็บไว้ก็ดี
สุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
item ชิ้นนี้ อะไรดีอะไรก็ได้อะแหวนก็ดีนะ
Justice reigns.
สุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
คือสมมติถ้าเราอยู่ตัวแล้วเนี่ย แล้วหมากเราไม่รู้จะทำอะไรเงินเหลือๆก็ สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือซื้อหมากกักเอาไว้นะ ไม่ให้เขาได้ เจอหมากที่ต้องการนะครับ ผมต้องการยอน2อีก3ตัวว่ะ
Battle is life.
โอ้มาใจ ให้เคสเลยฮะโอเค อันนี้ให้ ฉี่แล้วกัน เคียวให้ฉี่ครับเพราะว่าเคสมันมีโอฟอยู่แล้วมันเปิด skill ได้โอเคมายอนครับ1ตัว รีบหายอนครับ
The sun shall vanquish darkness.
ไข่2 ครับเอ้ยฉี่วะ เจอม้าเนี่ย ซื้อกั๊กไว้หน่อยนะซื้อกั๊ก
Light is fleeting.
อาฉี 2ดาว
Aim.
รีหายอนครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Fire.
ไม่เจอแล้วพักก่อนพักก่อน ไม่ต้องรีบฮะ
Aim.
ยังเหลือเว็บให้เล่นอีกเยอะ
Fire.
โอเคโอเพต้าเป่าเข้าเทนครับ ดูครับแผงหลังเขาครับกระจุยกระจายหมดเลยฮะโดนนาคอสเปิดลำและฉี่ยกครับ เฮ้ยชิบหายแล้วย้อนผมกำลังจะตายใน3 2 1เรียบร้อยย้อนแตก นาคอสยังอยู่ ความหวังสุดท้ายโอ้โหเฮียไม่เหลือแล้วความหวังกูอันนี้คือสู้ไม่ได้ละ ผมว่ายอนผมบางไปหน่อยโดนล้วงก็ตายเลยว่ะ ผมต้องยอน3ดาวอ่ะไม่ไหวว่ะ ผมขายแล้วพวกนาคอสที่ไม่ใช้นะครับแต่ผมยังเก็บดีแลกเอาไว้นะเพราะเขายังไม่สามารถขึ้นไอ้นี้ได้อุ้ย แรงเบเกอร์ครับของดีฮะ รออยู่นานละ โอเค
Justice reigns supreme.
นี่ฮะ MJR นานาเขายังไม่มีดีแลกนะครับและเทนเขายัง1ดาวอยู่
Grow up,
ย้อนอุ้ยขาดตัวเดียวอ่ะ
grow strong.
The sun
หาย้อนครับตัวท้าย
shall vanquish darkness.
นี่เจอแล้วครับสวยครับ
Who wants to play a game?
Did you know that there are
ซื้อหมากสองหลังให้เต็มครับแล้วก็เอา แรงเบเกอร์ให้คิวกอสเตรียมสลับหมากครับ เอาดึงครับดึงซ้ายแล้วกันหวังผลดึงขวาดึงขวาไม่ผิดดึงขวาหวังผลโอ้แล้วไม้อยู่ซ้าย ไม่เป็นไรครับยอนผมยิงได้อยู่ครับจังหวะนี้ยอนต้องยิงมาแล้วฮะ แต่ก่อนยิงไม้ยิงเทนให้ตายก่อนเร็วเทนตายยังเทนตายยังเทนตายแล้วโอเคยิงฟรีครับอย่างนี้จบสวยฮะ สวยครับ จริงๆผมกะให้เพต้าเป่าเข้ามานะแต่ว่า มาเขาอยู่ซ้ายเพต้าผมเป่าขวา แต่ผมพยายามเฉลี่ย damage ไว้แล้วแหละให้เพต้าเป่าขวายอนยิงซ้ายนะครับผมก็เลยเอายอนมาไว้ทางซ้ายแล้วให้เพต้าเป่าขวา เป่าคนละฝั่งกันส่วนนาคอสโดดไปลำฝั่งขวาฮะ โอเคตอนนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะมีเทนมีม้าแต่เราไม่เล่นนะสังเกตนะอยู่ข้างหลังเนี่ยผมเก็บเอาไว้
Magic pervades everything.
โอ้โหฝั่งเขานี่เทน 2ดาวแล้วว่ะไม่มีประโยชน์ที่จะเก็บเทนไปแล้วแต่ช่างมันเถอะราวสุดท้ายละ
Magic pervades everything.
อ่ะเรากักดีแลกเขาไว้ครับเขาไม่สามารถขึ้นมา11ตัวได้นะ อันนี้ที่เขาขึ้นหมาก10ตัวได้เพราะเขาใช้แหวนนะครับ นาคอนเขายัง1ดาวอยู่เลยอ่ะ โอ้โหหาไม่เจอเลยฮะ ก็เลยทำให้เราได้เปรียบด้วยนะ อย่างหนึ่ง
Magic pervades
โอเค ม้าเขาอยู่ฝั่งซ้าย เดี๋ยวผมจะเอาคิวกอดเป่าซ้ายนะครับ ไม่ใช่คิวกอดเป่าซ้าย เอาเพต้าเป่าซ้าย แต่ว่าเอาคิวกอดแรงเบเกอร์ไว้ฝั่งซ้าย นี่ครับ เป่าเข้ามาเต็มๆ ปั๊บ เอ้า โดนนาคอสโดดมาเปลี่ยนทิศเลย เหงา เหงาเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ลืมดูนาคอสปะมัวแต่โฟกัสแรงเบเกอร์เป่าม้า น่าจะไหวอยู่ โอเค สวยครับ หมึกตัวเดียวหรือจะสู้สอง เฮ้ย ไหววะ ไหวดิ เออ นาคอสผมตีตัดเลือดอยู่ อย่าห้าว อย่าห้าว นาคอสผมไล่ได้ลำอยู่ ได้ลำอยู่ ได้ลำอยู่ครับ จบสวย โอเค สวยงามครับ จบหนึ่งฮะ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ตึงๆ น่าสนใจนะฮะ ก็ให้ทางด้านของยอนแบกนะสำหรับเกมนี้ คือเป็น combo ที่น่าสนใจจริงๆนะ มันไม่จำเป็นต้องใช้ม้า ไม่จำเป็นต้องใช้เทรนนะครับ เอานาคอสมาเชื่อมกับฉี่นะ ให้ได้2 assassin นะฮะ โอเคฮะ combo สุดท้ายก็ประมาณนี้นะครับ ยอน3ดาวที่คอยแบกให้กับเรานะครับ ถ้าไม่ได้ยอน3ดาวก็อาจจะสู้ยากอยู่นะ เรียกได้ว่าเดือดเลยเกมนี้